ไปจากใบหน้าลูกแล้ว ทั้งๆที่หลังจากล้างหน้ามันแสบและแดงยิ่งกว่าเดิม เอาครีมทาอะไรก็ไม่หาย เอายาปฏิชีวนะทามันดีขึ้นแป๊บหนึ่ง พอมันดื้อยามันก็กลับมาเป็นอีก แต่เรายืนหยัดยืนหยัดมาเป็นปีๆนะ ไม่ใช่ปี2ปีหลายปี บางคนรู้จักผมนานๆเนี่ยอาจจะจำได้เมื่อก่อน มาถึงแพลกเข้ามา <laughs> ตรงข้างจมูกเนี่ย แต่วันแบบนั้นมันหายไปสิ้นแล้ว เพราะถ้าเราเดินแล้วเราไม่ยอมหยุดยั้ง แล้วเราตั้งใจจะยืนหยัดในที่สุด เราจะมีชัย วันนี้ไม่ต้องใช้ยา วันนี้ไม่ต้องใช้เครื่องสำอาง วันนี้ไม่ใช้เครื่องสำอางเลยด้วยซ้ำไป เอเมน หายเป็นปกติ ขอบคุณพระเจ้านะครับ เวลาเราวางมือแล้วมันหายทันที แต่การที่บางสิ่งมันไม่หายไปในทันที ไม่ได้หมายถึงการอัศจรรย์มันไม่ได้เริ่มต้น หน้าที่ของคุณคือคุณต้องก้าวทุกก้าว โดยการตั้งพระองค์ไว้เบื้องหน้า ก้าวต่อไปเรื่อยๆ บนพระวจนะของพระองค์ อย่าให้พระวจนะของพระเจ้าห่างเหินไปจากปากของคุณ แต่จงตรึกตรองหรือกล่าวพระวจนะเหล่านั้น ให้กับตนเองทั้งกลางวันและกลางคืน ไม่ใช่คนข้างๆกล่าวให้ ต้องเป็นคุณกล่าวให้กับตัวคุณเอง แล้วในที่สุดแล้ว <laughs> หัวเราะอะไรครับ แล้วในที่สุดแล้วคุณจะได้ตามนั้นจริงๆ ตามคำที่คุณกล่าว พระคัมภีร์บอกไว้ว่าความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้น และบรรดาผู้ที่รักมันจะได้กินผล นั่นหมายถึงคนที่กล่าวถ้อยคำแห่งชีวิตให้กับตัวเอง เขาจะได้กินผลแห่งชีวิตครบบริบูรณ์ เอเมน
ใช่
แต่อยากจะให้เห็นตรงนี้ในข้อที่ 30 แต่เมื่อเขาหรือเปโตรเห็นลมพัดขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ แต่เมื่อเขาเห็นลมพัด พี่น้อง ตอนที่เขาเดินไปบนน้ำ ถามว่าร่างกายเขาสัมผัสได้ไหมว่าคลื่นซัดใส่เขา เขาสัมผัสได้ เขาสัมผัสได้ไหมว่าลมพัดจนผ้าเนี่ยมันปลิวไปหมดแล้ว เขาสัมผัสได้ แต่ทำไมเขาไม่จม เพราะเขามองพระเยซู แต่ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องหันไป ทำไมเขาต้องเห็นลมพัดด้วย ทำไมต้องหันไปมอง ลมมันมีรูปร่างอะไรให้ดู ผมก็อยากจะถามเหมือนกัน ทำไมบางครั้งเรายืนหยัดบนพระวจนะ เราต้องหันไปใส่ใจกับสิ่งที่ตรงข้ามกับพระวจนะ ทำไมเราต้องหันไปมองอาการ ทำไมเราต้องหันไปมองสภาพเศรษฐกิจ ฮะ เมื่อเราหันไปมองสถานการณ์ในโลก ในที่สุดเราก็จะหวั่นไหว เราก็จะลื่นไถล เราจะโงนเงนกระท่อนกระแท่น ในที่สุดเราก็จะล้มลง และเราก็พลาดการอัศจรรย์ของเรา แต่เมื่อเขาเห็นลมพัด เกิดอะไรขึ้นกับเปโตร เขาก็กลัว และเมื่อกำลังจะจมก็ร้องว่าพระองค์เจ้าข้าช่วยข้าพระองค์ด้วย ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับความเมตตาของพระองค์ เมื่อเขาหันไปมองเห็นลมเขาเกิดความกลัว ความกลัวตรงข้ามกับความเชื่อ ความกลัวคืออุปสรรคทำให้เราพลาดจากการอัศจรรย์ ในขณะที่เขาพลาดและเขาจมลงไปนั่นเอง เขาหันกลับไปมองพระเยซูอีกครั้งหนึ่ง แล้วบอกว่าพระองค์เจ้าข้าช่วยด้วย ไม่ว่าคุณจะพลาดขนาดไหน คุณอาจจะเคยเดินทางบนความเชื่อและได้ผลที่ดี แล้ววันหนึ่งคุณพลาดกลับไปมองสถานการณ์ แล้วคุณกลับจม อย่าเพิ่งท้อแท้ใจกลับไปมองพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ขอความช่วยเหลือ พระองค์จะฉุดคุณขึ้นมาใหม่ หลายคนเข้าใจว่า เปโตรเดิน 2-3 ก้าวบนน้ำ แต่ผมอยากจะบอกแบบนี้ว่าทันทีที่เขากำลังจะจม ผมถามนิดนึงเวลาคนจะจมมันจมยังไง ถ้าตอนนี้ผมจับคุณวางไว้บนน้ำ แล้วผมปล่อยมือ คุณจะค่อยๆจม นะ คุณจะตกลงไปในน้ำทันที แต่ทันทีทันใดนั้นเกิดอะไรขึ้น พระเยซูเอื้อมมือรับทัน นั่นหมายความว่าเปโตรเดินไกลพอสมควร คนเหล่านั้นเห็นพระเยซูเดินมากลางทะเล ไกลจากเรือเขาจนเขาไม่รู้ว่าเป็นพระองค์ เขาถึงได้กล่าวว่าเป็นผี เปโตรต้องเดินไกลพอสมควร จนไปถึงที่หน้าพระองค์แล้ว แล้วไปพลาดเอาตรงนั้นแหละ พวกเราหลายคนนะครับ จะใช้ความเชื่อที่จะรับการรักษารับการเงินรับอะไรก็ตาม เราทำได้ดีมาตลอด แต่รู้ไหมว่ามารจะส่งคลื่นและลม ส่งสถานการณ์ ส่งอาการต่างๆเข้ามา เพื่อปลิดความเชื่อคุณในขั้นสุดท้ายนั่นแหละ อีกนิดเดียวคุณก็จะถึงที่หมายแล้ว อีกนิดเดียวเปโตรจะไปถึงพระเยซูแล้ว ก้าวสุดท้ายแล้ว แต่ก็พลาด คริสเตียนมากมายพลาดก็เพราะเหตุนี้แหละ เราไม่ได้ตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้า เราอยากมีชีวิตที่ไม่หวั่นไหวไหมครับ ตั้งพระเจ้าไว้ตรงหน้า และเคล็ดลับประการต่อมาท่านกล่าวไว้ว่าเพราะพระเจ้าทรงประทับอยู่ที่มือขวาของข้าพเจ้า นั่นหมายความว่าไงครับ นั่นหมายถึงพระเจ้ายืนอยู่บนมือของเราหรือเปล่า เปล่า เบื้องขวาคือสถานที่แห่งเกียรติยศ และยังเป็นสถานที่แห่งการปกป้องคุ้มครอง คุณเคยได้ยินไหม คนคนนี้เป็นมือขวาของผม นักธุรกิจเขาจะพูดนะ นั่นหมายถึงอะไร คนคนนี้เป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจ เป็นคนที่ได้รับมอบหมายอำนาจให้กับผม เป็นคนที่คอยปกป้องผมด้วยนะครับ ดังนั้นพระเจ้าทรงประทับอยู่เบื้องขวาของท่าน เพื่อจะปกป้องท่าน ผมมีคำถามคุณตระหนักอย่างผู้เขียนสดุดีไหม คุณตระหนักอย่างองค์พระเยซูคริสต์เจ้าไหม ว่าพระเจ้านอกจากอยู่เบื้องหน้าคุณแล้ว พระองค์ประทับอยู่ที่มือขวาของคุณด้วย ในสดุดีบทที่ 73 ข้อ 23 นะครับ เราจะไปดูว่าพระเจ้าประทับอยู่ที่เบื้องขวาเพื่ออะไร พระองค์ไม่ได้ไปยืนอยู่เฉยๆ พระองค์มีหน้าที่ของพระองค์ด้วย สดุดีบทที่ 73 ข้อ 23 และ 24 ถึงกระนั้นก็ดี ข้าพระองค์อยู่กับพระองค์เสมอ พระองค์ทรงจับมือขวาของข้าพเจ้า ไว้ พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์ และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ ถ้าคุณตระหนักว่าพระเจ้าอยู่ที่เบื้องขวามือของคุณ พระองค์จะนำคุณด้วยคำปรึกษาของพระองค์ พี่น้องครับ ถ้าคุณได้รับคำปรึกษาจากพระเจ้านะ คุณกำลังได้รับคำปรึกษาอย่างอัศจรรย์ พระคัมภีร์ได้กล่าวถึงพระนามของบุตรชายคนหนึ่งที่จะเกิดมาเพื่อพวกเราทุกคน และนามของบุตรชายนั้นคือที่ปรึกษามหัศจรรย์ นั่นคือองค์พระเยซูคริสต์ และองค์พระผู้เป็นเจ้า จะทรงให้คำปรึกษาที่มหัศจรรย์แก่คุณ เวลาคุณมีปัญหาคุณไปถามเพื่อน เพื่อน4คนมันให้4แนวคิด คุณไม่รู้จะเลือกอะไรดี และหากคุณทำทีละแนวคิดคุณอาจจะพบว่าทั้ง4อันนำคุณไปสู่การถูกทำลายก็ได้ แต่ในขณะที่คุณได้รับคำปรึกษาจากพระเจ้านั่นจะเป็นคำปรึกษาที่ดีที่สุด เมื่อคุณก้าวตามไปแล้ว สถานการณ์ร้ายๆมันจะมาลายไปอย่างรวดเร็วง่ายดายนะครับ และนอกเหนือจากนั้นพระองค์จะให้คุณได้รับเกียรติด้วย พระองค์อยู่เบื้องขวาคุณเพื่ออะไรครับ 1. นำคุณ 2. ทำให้คุณได้รับเกียรติยศ ในสดุดีบทที่ 109 ข้อที่ 31 นอกจากนั้นเพราะพระองค์ประทับขวามือของคนขัดสนเพื่อทรงช่วยเหลือเขาให้พ้นจากคนที่ปรับโทษเขานั้น ถามว่าคนขัดสนโดนปรับโทษเรื่องอะไร เวลาคุณไม่มีตังค์คุณไปยืมตังค์เขา คุณก็ต้องโดนปรับโทษ ถ้าเกิดคุณไม่มีตังค์ไปคืนเขา และพระเจ้าประทับอยู่เบื้องขวาของคนขัดสนเพื่ออะไร เพื่อให้คนขัดสนมีสตังค์ไปคืนเขาไง ถูกไหม ถ้าคุณขัดสนคุณต้องการอะไร คุณต้องการพ้นจากความขัดสน พระเจ้าอยู่เบื้องขวาคุณแล้ว เพื่อจะทำให้คุณพ้นจากความขัดสน ถามว่ามันเป็นเรื่องโลภหรือเปล่าในการที่เราอยากจะมีทรัพย์ บางศาสนาอาจจะมองว่าการอยากจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งถือเป็นความโลภ แต่สำหรับพระเจ้าแล้วพระองค์ไม่ใช่ศาสนา พระองค์เป็นพ่อ วันนี้เรามีพ่อมีลูกมา คุณจะพบว่าพ่อคนนี้ <laughs> ไม่ได้อยากให้ลูกอยู่แบบไม่มีอะไร ถูกไหม พ่อจะยอมให้สิ่งที่ดีที่สุดที่พ่อเอง ไม่เคยมีให้กับลูก รู้ไหมเวลาครอบครัวของเราเวลาการเงินมันจำกัดเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลย แต่ผมจะไม่ลังเลที่จะซื้อให้ลูกผม และผมไม่ได้ดีไปกว่าพระเจ้า พระเจ้ายิ่งกว่าพ่อคนใดในโลกนี้ พระองค์ปรารถนาจะเห็นลูกของพระองค์ทุกคนอยู่ดีกินดี มีความสุข มีสุขภาพที่ดี เอเมน เวลาคุณมีเสื้อดีๆใส่ พระองค์ก็พอพระทัย เวลาคุณมีสุขภาพดีแข็งแรงสมบูรณ์ พระองค์ก็